กรมส่งเสริมวัฒนธรรมกระทรวงวัฒนธรรมเตรียมจัดงาน Thailand International Game Showcase สองพันยี่สิบห้า ต่อเนื่องเป็นปีที่ สอง ในวันที่ ยี่สิบสามถึงยี่สิบสี่ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ พารากอนฮอลล์ชั้น ห้า สยามพารากอน โดยมีเป้าหมายเพื่อผลักดันอุตสาหกรรมเกมไทยให้เติบโตอย่างยั่งยืนในเวทีโลก และสร้างโอกาสใหม่ๆในการขับเคลื่อนเศรษฐกิจยุคดิจิทัล ผ่านการสนับสนุนนักพัฒนาเกมไทย การใช้ซอฟต์พาวเวอร์ และการสร้างเครือข่ายความร่วมมือระดับนานาชาติ คาดการณ์ผู้เข้าร่วมงานไม่น้อยกว่า สามหมื่น คน
ค่ะก็ในส่วนของงานครั้งนี้ก็เป็นงานครั้งที่สองแล้วค่ะที่ทางกรมส่งเสริมวัฒนธรรมได้จัดงาน Thailand International Game Showcase นะคะก็เป็นครั้งที่สองวัตถุประสงค์ก็คือเพื่อจะส่งเสริมในเรื่องของการอุตสาหกรรมสร้างสรรค์ในสาขาเกมนะคะโดยสอดแทรกในเรื่องของทุนทางวัฒนธรรมแล้วก็มรดกภูมิปัญญาทางวัฒนธรรมผ่านอุตสาหกรรมเกมซึ่งตอนนี้เกมก็ได้รับความนิยมในโดยเฉพาะในคนรุ่นใหม่นะคะแล้วก็มีในเรื่องของการความคิดสร้างสรรค์แล้วก็เรื่องของการนำเทคโนโลยีใหม่ๆมาถ่ายทอดผ่านเกมอะค่ะค่ะก็เป็นเป็นเวทีเปิดโอกาสให้ทางเยาวชนแล้วก็ทางคนรุ่นใหม่รวมทั้งในเรื่องของผู้ประกอบการในวงการอุตสาหกรรมเกมของไทยเนี่ยได้มีพื้นที่ในการเรียนรู้แลกเปลี่ยนแล้วก็แสดงผลงานค่ะรวมทั้งในเรื่องของการได้ส่งเสริมให้นำความรู้ประสบการณ์หรือทักษะจากเวทีนานาชาติหมายถึงว่าทางผู้ประกอบการหรือทางผู้เชี่ยวชาญด้านเกมจากต่างประเทศมาถ่ายทอดให้กับทางผู้ประกอบการของไทยรวมทั้งเยาวชนไทยที่สนใจที่จะประกอบอาชีพเรื่องของเกมหรือว่าเป็นนักกีฬา e-sport ด้านเกมด้วยค่ะค่ะซึ่งอันนี้ก็จะเป็นนโยบายที่ทางกระทรวงกระทรวงโดยกรมส่งเสริมวัฒนธรรมก็ได้ร่วมกับทางอนุกรรมการขับเคลื่อนอุตสาหกรรมเกมด้วยค่ะอยากจะให้ทางคุณสิทธิชัยซึ่งเป็นประธานอนุกรรมการได้ได้พูดถึงเรื่องของการขับเคลื่อนอุตสาหกรรมเกมในภาพรวมด้วยค่ะเพราะนอกจากของกรมส่งเสริมวัฒนธรรมแล้วจะมีหน่วยงานอื่นๆที่บูรณาการแล้วก็จัดกิจกรรมในลักษณะนี้ส่งเสริมเรื่องอุตสาหกรรมเกมด้วยพร้อมๆกันนะคะ
ครับผมในฐานะประธานอนุกรรมการส่งเสริมการขับเคลื่อนซอฟต์พาวเวอร์ด้านเกมนะครับผมก็อยากให้ประเทศไทยนะครับโดยเฉพาะกรมส่งเสริมวัฒนธรรมกระทรวงวัฒนธรรมมีบทบาทนะครับในอุตสาหกรรมเกมอย่างต่อเนื่องต่อไป บอกเราจะเห็นนะครับว่าอุตสาหกรรมเกมเป็นอุตสาหกรรมที่มีความเฉพาะอย่างหนึ่งที่เราใช้วัฒนธรรมใช้ต้นทุนทางวัฒนธรรมของประเทศรวมถึงเทคโนโลยีเข้ามาเกี่ยวข้องผมคิดว่านอกจากกระทรวงวัฒนธรรมแล้วกระทรวงดีอีนะครับสองหน่วยงานนี้ก็ควรจะร่วมมือกันโดยพยายามจะผมพยายามจะช่วยเหลือในการให้คำข้อเสนอแนะในการที่จะทำให้บทบาทของทั้งสองหน่วยงานเนี่ยครับมีความสอดคล้อง ไปในทางเดียวกันมีจุดที่แต่ละหน่วยงานสามารถจะส่งเสริมอุตสาหกรรมเกมในมุมที่ตัวเองถนัดได้ครับอย่างกระทรวงดีก็ส่งเสริมในแง่เทคโนโลยี กระทรวงวัฒนธรรมก็ได้ส่งเสริมในเรื่องของการเอาต้นทุนทางวัฒนธรรมต่างๆในเข้ามาอยู่ในเกม ถ้าเราจะเห็นจากต่างประเทศนะครับผมก็จะเห็นว่าเราเขามีวัฒนธรรมญี่ปุ่นหรือเกมจีนมีวัฒนธรรมจีนใส่มาในเกม ของไทยอาจจะยังเคอะเขินเขินอยู่ยังยังใส่กันไม่ลงตัว ซึ่งผมคิดว่ากระบวนการตรงนี้ต้องเป็นกระบวนการที่เราต้องค่อยๆเรียนรู้พัฒนากันไป ใส่ยังไงให้มันลงตัวใส่ยังไงให้มันดูไม่น่าเบื่อมันเป็น conservative มากเกินไป ก็เป็นบทบาทที่พวกเราพยายามจะผลักดันร่วมกันครับ
จริงๆก็อย่างที่ทางได้แถลงข่าวนะคะ เนื่องจากว่าปีนี้ก็เป็นปีพิเศษที่มีการต่อยอดเรื่องของการเชิญในส่วนของผู้เชี่ยวชาญด้านเกมจากหลายประเทศมาให้ความรู้แล้วก็ถ่ายทอดในเรื่องของประสบการณ์แล้วก็เรื่องความรู้ความความเชี่ยวชาญทางด้านเกมโดยเฉพาะในเรื่องของเกมซึ่งตอนนี้ได้พัฒนาเป็นกีฬาเป็น e-sport แล้วนะคะก็จะได้มาถ่ายทอดในเรื่องของเอ่อแนวทางเส้นทางที่สามารถจะเติบโตในส่วนของ e-sport เป็นอาชีพแล้วก็เป็นนักกีฬาระดับเอ่อชาติและนานาชาติได้ด้วยอะค่ะค่ะรวมทั้งในเรื่องของการพัฒนาเทคโนโลยีหรือว่านวัตกรรมใหม่ๆซึ่งทางต่างชาติก็สามารถที่จะเข้ามาเหมือนกับให้ความรู้แล้วก็แนะนำทิศทางในส่วนนี้ด้วยอะค่ะเพราะจริงๆของไทยก็ไม่แพ้ชาติไหนอะนะคะเพียงแต่ว่ามุมมองทักษะอะไรบางอย่างเนี่ยทางเราอาจจะยังยังขาดตรงนี้อยู่อะไรอย่างเงี้ยค่ะค่ะอาจจะให้คุณสุทธิชัยเสริม
ครับผม ก็ตั้งแต่มันมีซอฟต์พาวเวอร์มาครับกิจกรรมที่เกี่ยวข้องกับอุตสาหกรรมเกมก็เพิ่มมากขึ้นจริงๆก็เป็นเรื่องที่ดีมากๆเพราะว่าเรานักพัฒนาไทยยังขาดพื้นที่ในการแสดงออกซึ่งผมคิดว่าหลังจากปีนี้เป็นต้นไปเนี่ยพื้นที่ในการแสดงออกด้านการพัฒนาเกมของคนไทยนะครับก็จะเปิดกว้างมากขึ้นแล้วก็พยายามจะขยายไปยังต่างจังหวัดครับเพราะว่าประเทศไทยไม่ใช่แค่กรุงเทพครับ เอ่อก็ก็ก็เราก็มีงานงานหนึ่งนะครับที่ที่เราเอ่อได้ได้ย้ายจากประเทศหนึ่งมาอย่างประเทศหนึ่งก็เป็นเรื่องที่น่าดีใจที่เราจะเอ่อเป็นสามารถเป็นศูนย์กลางในของอุตสาหกรรมเกมระดับภูมิภาคได้ได้สำเร็จครับ
โอ้ไฮไลท์ก็เยอะเลยค่ะก็อย่างที่เมื่อกี้ได้ทางผู้เข้าร่วมการแถลงข่าวได้พูดถึงไปนะคะคืออันนี้เป็นปีที่สองแล้วเราก็เพิ่มเติมกิจกรรมที่มีความน่าสนใจมากขึ้นทั้งในส่วนของเกม Developer ซึ่งก็จะเพิ่มขึ้นจากปีที่ผ่านมาจากสามสิบบูธเป็นสี่สิบเอ็ดบูธนะคะแล้วก็มีเรื่องของบอร์ดเกมมีมีบอร์ดเกมก็เพิ่มเติมมากขึ้นเรื่องของคอสเพลย์ก็จะมีนักคอสเพลเยอร์จากหลายประเทศมาร่วมด้วยนะคะนอกเหนือจากคอสเพลเยอร์ของไทยในเรื่องของมหาวิทยาลัยความร่วมมือกับมหาวิทยาลัยแล้วก็มีทางมหาวิทยาลัยมหิดลค่ะคณะ ไอ ซี ที ทางท่านรองคณบดีก็ได้พูดถึงแล้วว่ามีความร่วมมือในเรื่องของการพัฒนาในเรื่องของเกมในเรื่องของ คนอาจจะคิดว่าทางมหาวิทยาลัยมหิดลถนัดแต่เรื่องสาธารณสุขแต่จริงๆแล้วเรื่อง ไอ ซี ที เรื่องเกมก็ไม่แพ้ใครเหมือนกันนะคะนอกจากนี้ในเรื่องของกีฬา e-sport อะไรเงี้ยค่ะก็จะมีนักกีฬา e-sport ได้มาถ่ายทอดแรงบันดาลใจแล้วก็ได้ให้เห็นถึงการพัฒนาในเรื่องของความก้าวหน้าในเรื่องของ e-sport นะคะเรื่องของกีฬา e-sport แล้วก็เรื่องของ เรื่องการสัมมนาซึ่งมีนักมีเชิญผู้เชี่ยวชาญจากต่างประเทศมาให้ความรู้ในสามเรื่องด้วยกันนะคะอย่างที่ที่ได้ได้ฟังไปแล้วก็ในเรื่องของ Entertainment ก็จะมีเรื่องคอนเสิร์ต มินิคอนเสิร์ตจากของ นักร้องดังๆสามท่านสามวงนะคะอย่างที่เมื่อกี้ได้ได้ได้นำเรียนไปทั้ง PERSES LYKN แล้วก็อิงค์วรันธรนะคะค่ะคาดว่าปีนี้ก็น่าจะสนุกสนานแล้วก็จุดประกายเรื่องของการเกมไทยในให้ไปสู่เหมือนกับว่าเวทีที่เปิดกว้างมากยิ่งขึ้นค่ะคือจัดงานสองวันแต่เราก็คาดหวังว่าจะมากกว่าปีที่แล้วปีที่แล้วเนี่ยคือ สามหมื่นห้าพัน คนนะคะปีนี้ก็คาดว่าจะมากกว่าปีที่แล้วค่ะเพราะว่าเราเพิ่มเติมกิจกรรมแล้วก็มีความหลากหลายมากยิ่งขึ้นแล้วก็มีประสบการณ์จากปีที่แล้วแล้วว่าควรจะขาดเติมตรงไหนก็ประชาสัมพันธ์ก็จะฝากให้ช่วยประชาสัมพันธ์เชิญชวนให้ มีผู้ที่สนใจได้มาเข้าร่วมงานค่ะจะจัดเสาร์อาทิตย์ ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ สิงหาคมนี้ที่พารากอนพารากอนฮอลล์ชั้นห้านะคะสยามพารากอนค่ะค่ะ